ไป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  นำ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 
ไปทางไหนมานี่เอ้ยไปขวาไปขวาเลยไปขวาไปขวาเลยไปทางนี้
ปรับเพลงมันแป๊บเดี๋ยวแม่งดังเกินไป แล้วหูแตกกันหมด โอเคประมาณนี้กำลังดี <coughs> โอเคไปนำเลยนำเลยนำเลย ทางไหน
ทางนี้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 
โหลโหล
ฮะว่าว่า
ว่า
มาแล้วพี่มาแล้วไหนไหนกัน
อ้าว
ลงเออเอ้ากูตาย
ตรงมาพี่พี่พี่ลงพี่พี่ลงมาเลยเลี้ยวขวาลงมาพี่แค่ไปเห็นไอ้โม
เอาลงมาแล้วเหรอลงไปแล้วเหรอลงไปกันแล้วเหรอลงไปกันแล้วเหรอ
อุโมงค์พี่เลี้ยวขวา นั่นแหละใช่ลงมาแล้วพี่ลงมาเลย
อ่า
ตะ
ตอนตอนตอนนี้พี่โดอยู่ไหน
ลงลงมาข้างล่างละ
โอเคอยู่ไหนนี่นี่เราเจอกันแล้วนี่เอ้ยพี่อย่าพี่รีบเดินนะค่อยๆดูนะค่อยๆอย่ารีบอย่ารีบ
จิ้วไอ้เหี้ยไล่ทาง
พี่อยู่ไหนพี่พี่อยู่ไหนพี่อย่าดีผม
ไล่ทางชิบหายเลยเหี้ยแม่
พี่อยู่ไหน พี่ดูหลังเลย
กันอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันครับ
อยู่อุโมงค์อะพี่ อ่ะพี่โดผมหาย อ้า
<laughs> นี่อยู่ในอุโมงค์อยู่ในอุโมงค์มันขึ้นไปได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยพี่
พี่อ่ะพี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่ตรงที่อย่า
มาดิมาดิ
อย่าขึ้นให้ได้กูอย่าขึ้นให้ได้บอกแค่นั้นอะ
ไม่ได้หรอกพี่ ให้ตายก็ไม่ได้หรอก ไปไปเราเราไปผจญภัยกันเร็วเร็วเร็ว เอาไปเราไปหาพี่ดีมกัน
แป้นพิมพ์แม่งขึ้นไหมเหลวว่า
ไหนกันอยู่ไหนกัน
มันกดเอาแป้นพิมพ์ออกยังไงวะ
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
ดีม
พี่มีคนมา
ดีมมันเอาแป้น
ครับพี่
เฮ้ย
มันเอาแป้นพิมพ์ออกยังไงอะ
ยังไงอ่ะ
มันมันขึ้นให้พิมพ์อะ
เดี๋ยวผมดูดิ
มันเอาออกยังไงวะ
มันเคยมีข้อความมันเคยพิมพ์คุยอ่ะแบบเป็นแชทคุยพูดคุยอ่ะ
Enter ก่อน enter enter ไปก่อนพี่แล้วก็พี่ปรับเป็นภาษาอังกฤษพี่ปรับเป็นพิมพ์ภาษาอังกฤษ เออนั่นแหละก็หายแล้วไอ้ปรับเป็นแผ่นเป็นภาษาอังกฤษก่อนพี่เป็นภาษาอังกฤษ
ไปได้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  ไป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 
พี่ดีพี่ดีมันนี่พี่มันนี่พี่ดาโร่พี่โลพี่ดีมันนี่เอา
เอ้ยเจอ
พี่ดาโร่กลับมา
ไหนกัน
เอ้ยเจอเจอแบ
พี่ดาโร่
อยู่ไหนกัน
ตเจอแบต
กลับมา
อยู่ไหนกัน
เจอแบตเจอแบต
ใช่เหรอเก็บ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 ยัง
เก็บไงวะ
ผมเก็บผมเก็บมาแล้วผมเก็บไปแล้วพี่
ไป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 
พี่ตามพี่ตามตามมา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 หามาหาพี่ดีมาหาพี่ดีพี่ดีมาไหน
โทรศัพท์แล้วโทรศัพท์แล้วได้โทรศัพท์แล้ว
พี่อย่าอย่าแยกกันเอาพี่หนีผมทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
อ้าว ไม่มี
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรกรีดไปงั้นนะ
โอ้
ถ้าถ้ามีปันนี้มีปลาลาบไปแล้ว จำทางกลับได้เปล่าจำทาง
เออ แล้ว หมอพี่ดีไม่เจอ เอา
มันถ่ายรูปกดอะไรอ่ะ
ร้อยตายตาย
คลิกซ้ายคลิกขวาไม่รู้อะ
อืม
พี่พี่พี่ไปซ้ายไปซ้าย
ได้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 ไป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 
นำเลยนำเลยนำเลยเฮ้ย
เฮ้ยยายแมงมุมไอ้เฮียตกใจ
ผมอยู่
โอ้โหอุโมงค์ซับซ้อนจังวะ
ไหนวะ จริงเฮียกูนึกกูนึกว่ากูเล่นไอ้นั่นเขาวงกตไอ้สัตว์
เฮ้ยทางทางอันนี้อ่ะ
เฮ้ยแล้วกดค้างแล้วกดค้าง
ก้ม คานคานยังไงคานยังไง
เออ ค้างกดไอ้กดอะไรวะกดซีเหรอใช่ป่าวะ หรือกดเฮียอะไรวะ
เฮียแบตจะหมด
พี่ อ้า
อะไร
เสียงเฮียอะไรวะ
กดกดอะไร
มันอยู่ข้างหลังพี่อะ
ไม่รู้อะ กด กดเอกมั้ง
ไม่ได้วะ มันคานกดอะไรวะ
พี่ดีมพี่ดีมพี่ดีม
ควานกด control
control อ๋อ control เออ ไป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 
อะไรวะเนี่ย
พี่กันด้วยวะ เฮ้ย เราตานนี่
โอ้ย
อังคารนี่อะไรวะ
คานไม่ได้วะ
ได้วะ ต้องกลับอีกแล้วทางตันทางตัน นี่จะกลับไปไปจ่าเอมันนะ
แบบอะไรสามสามศูนย์แปดป่ะ
เฮ้ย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  ไอ้เชี่ยอะไรวะเมื่อกี้ใครวิ่งตามพี่อยู่ไหน
พี่โล
ฮะ
กูได้ยินเสียงอะไร
แมปแมปอะไรพี่
เฮ้ยเหี้ย
อ้าว ไอ้เหี้ย
อะไรกันอ่ะ
ไอ้
โอ้ยเหี้ยตกใจ
ไอ้สัตว์ตายเลยไอ้เหี้ยวิ่งมา
โอ้ยแมปมันอยู่ไสวะ
เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลย
ไอ้ โอ้ยเยี่ยงหล่อนนะเอ้ยแต่หนุกสนุกนะ
สนุกสนุก มันได้ถ่ายเหรอ
เออ
ตายปะ
โอ้
เหลืออะไรอ่ะ
ไม่เหลือไม่เหลือ
ย
เฮ้ยไอไอเหี้ยนี่น่ากลัวเหมือนกันนะ
คู่เลยอ่ะ
แมปอะไรพี่แมปอะไร
ดูดิ
ตัวเหี้ยวะเนี่ย
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
มาไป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 
ไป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 
เล่น ไปเล่นปลากลัวเปล่า
พี่เราลงมาตรงกลางเลยพี่ยาวๆเลย
แม่งแมปอะไรอ่ะ
บอกเชื่อนะบอกเลยถ้าถ้าพี่ลงไปตรงกลางนะพี่ต้องทำใจเว้ย
อยู่ไหนหมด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 
พี่พี่ต้องทำใจเว้ยเพราะตรงเนี้ยคือ
ไหนกันอยู่ไหน โอ้อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
กูอยู่ตรงอุโมงค์พี่ทางเข้าเลย
เฮ้ยไม่ใช่ฮะ
ตรงกลางเลยพี่ลงแบบตรงมาเลยอ่ะขึ้นมาข้างบนอุโมงค์อ่ะ
เอ้ยลองปิดไฟดิ
เออถ่ายรูปทำไม
ลองลองปิดไฟดิ
เอ้ย
เอาจะ
ฮัลโหลฮัลโหลกูเก็บหินสองก้อนมาแล้ว
เอ้ยเมื่อกี้เราไปเจอมันตรงไหนวะเราไปต่อปะ ไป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 
บ้าหรือเปล่าเออผมมีดนำผมไม่กล้านำอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย
เพิ่มผมได้แบตเตอรี่เพิ่ม
อุ้ยไอ้สัตว์ตกใจ
พี่ผมได้แบตเตอรี่สามก้อนแล้ว
ใช่เหรอ
เยส
พี่ได้แล้ว
ไปไปไปทางนี้ไปทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยมันอยู่มันอยู่ใกล้ๆเราพี่
ถ้าถ้าถ้ารู้
เฮ้ย
map แล้วบอกบอกผม
ได้เพิ่มเสียงก่อนเพิ่มเสียง
เฮ้ย
พี่ตายแม่ง
พี่มันอยู่ใกล้ๆเราว่ะ ลงจะลงอีกเหรอ เฮ้ยอะ โคตรน่ากลัว พี่นี่พี่ก็วิ่งอย่างเดียวไม่สนไอ้เหี้ยเลยอะ
เฮ้ยนี่ไปทางทางไปไหนวะ
น่าจะตันอะ เฮ้ยพี่ไม่รู้อ๋อไม่ใช่
จำไว้นะให้เห็นไฟสีแดงปุ๊บวิ่งจากเลยนะ
จริง เพราะผมพี่ฟังนะเวลาเมื่อกี้ผมไม่ได้วิ่งหนีผมวิ่งใส่เลยอะ
<laughs> เอ้ยเอ้ยโจโจนำมั้งโจนำมั้งโจนำ
เอาเออมันจะดีเหรอ
เอ้ยดีดีดี
ผมนำบอกเลยอะ
ผมหาพี่ไม่เจอผมหาพี่ไม่เจออ่ะผมหาพี่ไม่เจอ
ผมนำคือทาง
เอ้
เนี่ย
ย
กูไปเลย
โจมึงไม่รอกูเลยอะโจมึงไม่รอกูเลยอะโจมึงไปไหนแล้ว
วิ่งด้วย ผมหนีพี่ พี่ไหน พี่ไหน
กูวิ่งทั่ว กูวิ่งทั่วเลยไหนเฮ้ย
ผมวิ่งหนีผมจำทางกลับไม่ได้เลยผมเว้ย
ไอ้โจกูเจอมึงแล้วโจ
ใช่เหรอ
แล้วมึงก็หายไปอีกแล้วโจ นี่ไง
นี่ไงนี่ไง อยู่ในอุโมงค์นะดูแอบมาเนี่ย มาแอบอยู่ในเนี้ย อีเหี้ย
<laughs> ดีนะไอ้นี่มัน
อ่ะพี่หายไปไหนอะ
ดีนะไอ้นี่มันยังไม่
พี่หายไปไหนอะ เออ
ดีนะมันยังไม่
โหเมื่อกี้เนี่ยผมเออเดี๋ยวผมวิ่งทันนะผมวิ่งไม่ทันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยไฟแดงมาไอ้เหี้ยไฟแดงมา
เอ้ย วิ่งลอยเหี้ยอ้า
<laughs> กูจะรอดไหม
ไอ้เหี้ยวิ่งหนีไม่ทันไอ้สัตว์
เอ้ยแวะถ้าเจอมันต้องปิดไฟเปล่าวะ
เออว่ะลองดูปะ พี่ดีมพี่ดีมไปไหน
เดินอยู่ทั่วเลยเนี่ย
มองคุยอะไรเด็กเคียเดี๋ยวกูเตะไปดาวพลูโตเลย
ผมลงลังลงไปหาพี่
ไอไอไอ ไอตัวหน้าขาวๆอะ มองคุยอะไรเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตายเหรอเนี่ยผมเห็นผมผมเลยอ่ะนี่ไงพี่ทาโร่อยู่ข้างๆผมเลยเมื่อกี้
อะไรวะ
มามามาเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วเกิดมาแล้ว
เจอเพื่อนเจอเพื่อนไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ย
ไปไปกำลังไปลงข่าวแล้วนะ
ไอ้ผมเองเจอเพื่อนชื่ออะไรเจอเพื่อนชื่ออะไร
ไอ้ชื่อว่าไอ้เหี้ยน่ะไอ้เซตอ่านไม่ออกไอ้เหี้ยไอ้เอสเฮเหี้ยไอ้หลังตามหลังหนึ่งศูนย์สามศูนย์เหี้ยน่ะ
วิว
ไอ้นั่นเหรอไอ้ ไอ้โจ้ใช่ปะไม่ใช่
ชื่อไหนอะ
ลงลงมาในอุโมงค์ละ
เนี่ย เนี่ยกูเจอกูอยู่กับเพื่อนสามคนเนี่ย
นี่ไงผมเจอแล้ว
ไปไป
อ้าวแล้วแล้วกูลงมาอุโมงค์ไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าเอ้ยผมไปหาผม
พี่อยู่โมงไหนฮะหาพี่ก่อนหาพี่ก่อน
เหี้ยตกใจ พี่ดีมานี่พี่ดีมาไหน
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์กูตกใจหมด
เออผมจำถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็ตรงนี้แต่พี่ผมจำได้ผมผมรู้ทาง
โอ้ยเน่เน่เน่เอ้ย ดีมกูเจอมึงแล้วเนี่ยไอ้ไม่ใช่ดีมนี่ว่าไอ้คนที่ถือธงประเทศ ประเทศอะไรวะ ประเทศจีนเนาะ
กูเดินแป๊บเดียวหายหมดเลย อยู่ในการโหล เอ๊ะอยู่ในการ ไอ้ยังอยู่ในการโหล
ดูอยู่เนี่ย
ผมไม่เห็นพี่
ไม่ไม่ต้องต้องเล่นแบบนี้ตอนอย่างอย่างต่ำกว่าเที่ยงคืนไม่ถึงจะมัน
ผมเจอผมเจอผมเจอแล้วผมเจอเพื่อนแล้วเพื่อนสวยเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้วเออไอ้เหี้ยเฮ้ยเจอผู้หญิงด้วย เจอผู้หญิงสองคนอ่ะใส่เสื้อสีชมพูอ่ะ ผู้หญิงอย่างไวเลย ถ่ายคุยอะไรอ่ะไม่จะถ่ายเรื่อง
เฮ้ยมีคนไอ้ผีอยู่ข้างๆกู เจอแบตเตอรี่อีกแล้วสวย จะโดนนี่โดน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  โอ้ยแค่โดนว่ะ โจอยู่หลังมึงอะโจ
เนี่ยมาใจเอกกูนะ
I I'm free to face
ถ้าอยู่แบบอยู่ดีมันโผล่มากูจะไปแตก
โจโจไปโจไปโจ พี่อยู่ไหนพี่จะได้หา
เจอใครวะ ไอ พี Noob
เอานี่ไงมีอยู่หลังพี่เนี่ย
เอ้ยเจอแล้ว
ครบเลยครบเลยเฮ้ยปรึกษาก่อนจะไปทางไหน
ตามมาตามมาเดินนำเอง
ไปไปไป
ถ้าถ้าเจอกูตายก่อน เอ้ยเอ้ยถ้าใครวะ แล้วไหนโจ
ไอ้โจอยู่นู่นโจอยู่นู่น
โจโจโจมาโจมาแนะนำเอง
ไอ้แบบนี้ดีแล้วมันวิ่งได้ไม่จำกัดอ่ะ
แบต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 
พี่ไม่เก็บก้อนหินไปด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บก้อนหินแป๊บมา
แบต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 
พี่เอาแบบป้าผมจะได้ให้
เฮ้ยมันมามันมาปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
เอ๊ะ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ อ้าวไอ้โจยืนแอบไว้ไอ้โจยืนแอบไว้โจ ใจลมๆอ่ะโจยับ
เอ้ยผมหารู้ พี่ผมเจอพี่ผมเจอเจอ
เอ้ยเหี้ย
พี่พี่ผมแอบอยู่ในรูนะผมแอบอยู่ในรูนะ
โอเคโอเคเออเดินลงตามไป เหี้ยกูไม่รอด
กูตายแกแล้วมึงจะมึงจะบิบบับบิบบับหาพ่อมึงอ่ะ
ไอ้เจโจตายอีก
โหลโหลไอไอโจ้มีคนไอไอไนท์มันได้สคริปต์มาแล้ว
ตอน